สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเราต้องการนะครับเจาะ ระยะนะครับ101มิลจุด3นะครับให้เข้ากลางของชิ้นงาน นะครับทางช่องชิ้นนะเจาะช่องรูนะครับ ให้ได้ระยะ101มิลจุด3นะครับ ขั้นแรกนะครับเราต้องหาศูนย์ก่อนนะครับ โดยการใช้ตัวแม่เหล็กนะครับใช้หาศูนย์ก่อน เราจะมาเริ่มโดยครั้งนี้นะครับ ครับถ้าสมมติว่าเราเตะมันผลในนี้มันจะชะเล็บโอนะครับเราก็หมุนกลับมานะครับ หมุนกลับมามันหมุนหนึ่งดีทุกกลางระยะสายตานะครับ โอเคนี่นะพอได้ปนี้ปั๊บนะครับเราเซ็ตทุ่นเลยใน เซ็ตทุ่นเลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ ไปเตะอีกฝั่งนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ครับถ้าเราเตะมันก็จะเล็บออกนะครับเราก็จับ ให้มันหมุนเหมือนเดิมนะครับ โอเคนิ่งปั๊บ เราก็มากดหารช่องนะครับตรงนี้นะ หารช่องเลยปึ๊บนะครับมันจะขึ้นหารช่องนะแล้วก็กดที่แกน y นะครับปึ๊บ มันจะได้ 67.620 นะครับอันนี้คือครึ่งหนึ่งของชิ้นงานนะทีนี้เราก็โอเค หมุนนะครับ หมุนตัววัวเนี่ย ให้ มาลงที่เลขศูนย์พอดีนะครับในปรับไป หมุนในมาอยู่เลขศูนย์นะครับ โอเคพอเลขศูนย์ปั๊บตรงนี้มันจะเข้ากึ่งกลางเลยนะ มันจะอยู่กึ่งกลางเลยนะครับ นี่คือ จบวิธีหาศูนย์นะครับซึ่งเราต้องการเจาะ101มิลจุด3นะครับเราก็เอา101มิลจุด3หารช่องนะครับ หารช่องเราก็คิดกันไปคิดเลขก็ได้นะ101มิลจุด3นะครับ หารช่อง นะครับ 50.65นะครับเราก็หมุนมานี่เลย ข้างในก่อนก็ได้สักข้างนะครับ 50.65นี่นะครับ 50.65ปั๊บก็เจาะข้างนี้ได้เลยนะครับ พอเจาะข้างนี้ปั๊บนะครับเราก็พอเจาะเสร็จแล้วนะสมมติว่าเจาะเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนไปอีกข้างนึงเลยนะครับ หมุนไปกับตัวเล็กกับตัวเล็กเดิมนะครับมันจะเป็น เราก็นี้เลย หมุนไปอีกข้างนึงก็เอาตัวเลขเดิมก็คือ 50.65นะครับ 50.65นี่นะครับ 50.65ปั๊บก็มาเจาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็เราจะได้ระยะชิ้นงานที่พอดีเลยนะครับ ก็101มิลจุด3นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ